ระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการขอใช้อากาศยานสำหรับหน่วยนอกกองทัพบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด โดยที่เป็นการสมควรปรับปรุงระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการขอใช้อากาศยานสำหรับหน่วยนอกกองทัพบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้ทันสมัยและเหมาะสมยิ่งขึ้น จึงให้ออกระเบียบสำหรับยึดถือเป็นแนวทางปฏิบัติดังนี้ ข้อ หนึ่ง ระเบียบนี้เรียกว่าระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการขอใช้อากาศยานสำหรับหน่วยนอกกองทัพบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ สอง ระเบียบนี้ให้ใช้บังคับตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เป็นต้นไป ข้อ สาม ให้ยกเลิกระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการขอใช้อากาศยานสำหรับหน่วยนอกกองทัพบก พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ข้อ สี่ ในระเบียบนี้อากาศยานหมายถึงอากาศยานทุกชนิดในความรับผิดชอบของกองทัพบก ข้อ ห้า หน่วยนอกกองทัพบก ส่วนราชการโครงการบุคคล คณะบุคคลที่ขอใช้อากาศยานของกองทัพบกได้รับการยกเว้นไม่ต้องสนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆ ดังนี้ ห้าจุดหนึ่ง โครงการหลวงแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี เฉพาะหัวหน้าโครงการ ห้าจุดสอง บุคคลสำคัญจากต่างประเทศซึ่งเป็นพระราชอาคันตุกะและรัฐบุรุษ ห้าจุดสาม นายกรัฐมนตรี ห้าจุดสี่ กระทรวงกลาโหม เฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหม และปลัดกระทรวงกลาโหม ห้าจุดห้า กองบัญชาการกองทัพไทย เฉพาะผู้บัญชาการทหารสูงสุด ห้าจุดหก อื่นๆ ตามที่ผู้บัญชาการทหารบกเห็นสมควร ข้อ หก หน่วยนอกกองทัพบกใดๆ ประสงค์จะขอใช้อากาศยานของกองทัพบกเพื่อปฏิบัติภารกิจต่างๆของทางราชการ ให้รายงานถึงกองทัพบกผ่านกรมยุทธการทหารบก พิจารณาดำเนินการขออนุมัติการใช้อากาศยานตามที่กองทัพบกกำหนด โดยให้กรมยุทธการทหารบกแจ้งการใช้อากาศยานให้หน่วยที่เกี่ยวข้องทราบด้วย ข้อ เจ็ด หน่วยนอกกองทัพบกซึ่งขอใช้อากาศยานสนับสนุนการปฏิบัติภารกิจตามข้อ หก จะต้องสนับสนุนค่าใช้จ่ายต่างๆ ดังนี้ เจ็ดจุดหนึ่ง ค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการบิน เจ็ดจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานและค่าเชื้อเพลิงรถเติมอากาศยานของภาคพื้นที่สนับสนุน เจ็ดจุดหนึ่งจุดสอง ค่าซ่อมบำรุงอะไหล่ชิ้นส่วนซ่อมและเครื่องมือสำหรับการซ่อมบำรุงอากาศยานและชิ้นส่วนซ่อมบริภัณฑ์ภาคพื้น เจ็ดจุดหนึ่งจุดสาม ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ เจ็ดจุดสอง ค่าเบี้ยเลี้ยงและค่าเช่าที่พักเจ้าหน้าที่ประจำอากาศยานและเจ้าหน้าที่อื่นๆตามความเหมาะสม เจ็ดจุดสาม ค่าธรรมเนียมสนามบินและค่าบริการอื่นๆ เจ็ดจุดสี่ ค่าใช้จ่ายในการจัดของรับรองบนอากาศยานและห้องรับรองภาคพื้น เจ็ดจุดห้า ค่าใช้จ่ายในการจัดทำสนามจอดอากาศยานปีกหมุนเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราว เจ็ดจุดหก ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงของรถเติมเชื้อเพลิงอากาศยานสำหรับหน่วยสนับสนุนของพื้นที่ลงจอด เจ็ดจุดเจ็ด ค่าใช้จ่ายกรณีอากาศยานต้องไปลงในพื้นที่ที่ไม่ได้จัดเตรียมไว้และทำให้พื้นที่ดังกล่าวได้รับความเสียหาย ข้อ แปด เกณฑ์ความสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันอุปกรณ์ และค่าซ่อมบำรุงให้เป็นไปตามเกณฑ์ความสิ้นเปลืองของอากาศยานแบบต่างๆของกองทัพบกที่กำหนดไว้ ข้อ เก้า การปฏิบัติเกี่ยวกับค่าใช้จ่ายในการเรียกเก็บจากหน่วยนอกกองทัพบกซึ่งขอใช้อากาศยานของกองทัพบกให้เป็นไปตามที่กระทรวงการคลังให้ความตกลงตามหนังสือกระทรวงการคลังที่ กค ศูนย์ห้าศูนย์สอง ทับ หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม ส องพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และหนังสือกระทรวงการคลังที่ กค ศูนย์ห้าศูนย์สองทับสามเก้าแปดสองหนึ่ง ลงวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบแปด โดยให้หน่วยบินหรือหน่วยที่มีอากาศยานในอัตราที่ให้การสนับสนุนอากาศยานเป็นหน่วยผู้รับผิดชอบในการคิดคำนวณค่าใช้จ่ายต่างๆ เพื่อแจ้งให้หน่วยนอกกองทัพบกซึ่งขอใช้อากาศยานทราบค่าใช้จ่ายทั้งหมดตามข้อ เจ็ด หลังจากที่กองทัพบกอนุมัติการปฏิบัติการบินของอากาศยานแล้ว ข้อ สิบ การเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการขอใช้อากาศยานจากผู้ขอใช้อากาศยานให้ปฏิบัติดังนี้ สิบจุดหนึ่ง ค่าใช้จ่ายตามข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง ให้กรมการขนส่งทหารบกหรือศูนย์การบินทหารบกหรือหน่วยขึ้นตรงของกองทัพบกที่มีอากาศยานในอัตราและหน่วยสนับสนุนภาคพื้นในพื้นที่ลงจอดซึ่งเป็นหน่วยให้การสนับสนุนอากาศยานเมื่อจบภารกิจแล้วให้ดำเนินการคิดคำนวณค่าใช้จ่ายและตรวจสอบความถูกต้องของจำนวนเงินค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วเสนอเรื่องให้สำนักงานปลัดบัญชีกองทัพบกทราบภายใน สิบห้า วันทำการนับตั้งแต่จบภารกิจเพื่อพิจารณาดำเนินการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายในการขอใช้อากาศยานจากหน่วยนอกกองทัพบกซึ่งขอใช้อากาศยานโดยตรงต่อไปพร้อมกับให้หน่วยแจ้งให้กรมยุทธการทหารบกกรมส่งกำลังบำรุงทหารบกและกรมการเงินทหารบกทราบในโอกาสเดียวกัน สิบจุดสอง ค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บตามข้อ สิบจุดหนึ่ง ให้ส่วนราชการผู้ขอรับการสนับสนุนอากาศยานนำส่งกรมการเงินทหารบกเพื่อนำเข้าบัญชีเงินฝากเพื่อบูรณะทรัพย์สินค่าบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายอื่นๆในการขอใช้อากาศยานที่กรมบัญชีกลางรหัสหน่วยงาน ศูนย์สองศูนย์สองหนึ่ง รหัสบัญชีย่อย เจ็ดศูนย์สอง ส่วนการเก็บรักษาและการเบิกจ่ายเงินให้ถือปฏิบัติตามหนังสือกระทรวงการคลังที่กหหนึ่งหกหนึ่งสามห้า วงเล็บบรบทับสองห้าศูนย์ห้า ลงวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้า และข้อบังคับกระทรวงกลาโหมว่าด้วยการเงิน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ข้อ แปดสิบแปด พร้อมกับแจ้งสถานภาพเงินรายรับเพื่อบูรณะทรัพย์สินในบัญชีเงินฝากดังกล่าวให้กรมส่งกำลังบำรุงทหารบกและกรมยุทธการทหารบกทราบทุกระยะ สาม เดือน สิบจุดสาม ค่าใช้จ่ายตามข้อ เจ็ดจุดสอง ถึง เจ็ดจุดสี่ ให้ดำเนินการในลักษณะการเบิกจ่ายงบประมาณแทนกันโดยถือปฏิบัติตามในหนังสือกระทรวงการคลังที่กค ศูนย์ห้าหนึ่งสี่ทับเจ็ดหนึ่งสี่ ลงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ยกเว้นค่าใช้จ่ายที่จะเบิกจ่ายงบประมาณแทนกันมีวงเงินต่ำกว่า หนึ่งแสน บาทให้ส่วนราชการผู้ขอรับการสนับสนุนอากาศยานดำเนินการเบิกและจ่ายให้กับเจ้าหน้าที่ประจำอากาศยานและเจ้าหน้าที่อื่นๆผู้มีสิทธิตามระเบียบที่ทางราชการกำหนด สิบจุดสี่ สำหรับค่าใช้จ่ายตามข้อ เจ็ดจุดห้า ถึง เจ็ดจุดเจ็ด ให้หน่วยให้การสนับสนุนอากาศยานเป็นผู้ดำเนินการรวบรวมหลักฐานค่าใช้จ่ายดังกล่าวแล้วส่งสำนักงานปลัดบัญชีกองทัพบกเพื่อดำเนินการตามข้อ สิบ สิบจุดห้า ค่าใช้จ่ายที่เรียกเก็บจากผู้ขอใช้อากาศยานตามข้อ สิบจุดสอง รายการใดที่เรียกเก็บและยังไม่มีการใช้จ่ายภายในระยะเวลาแต่ละงวด งวดละ สอง ปี โดยถือวันสิ้นปีงบประมาณที่มีเลขคู่เป็นวันสิ้นงวด เมื่อสิ้นงวดแต่ละงวด ถ้ายังมีเงินฝากเหลืออยู่ให้นำส่งคลังเป็นรายได้แผ่นดิน หากรายการใดมีความจำเป็นต้องใช้จ่ายทันทีให้ดำเนินการตามข้อ สิบเอ็ด ข้อ สิบเอ็ด การนำค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการขอใช้อากาศยานที่นำฝากเข้าบัญชีบูรณะทรัพย์สินตามข้อ สิบจุดสอง มาใช้จ่ายเพื่อบูรณะทรัพย์สินหรือจัดให้ได้ทรัพย์สินนั้นๆคืนมาให้ปฏิบัติดังนี้ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง การจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงและน้ำมันอุปกรณ์ให้กรมพลาธิการทหารบกเสนอความต้องการเพื่อขออนุมัติความต้องการและแผนจัดหาผ่านกรมส่งกำลังบำรุงทหารบกเพื่อพิจารณาดำเนินการ สิบเอ็ดจุดสอง ค่าใช้จ่ายในการซ่อมบำรุงอากาศยาน ค่าใช้จ่ายในการจัดหาอะไหล่ชิ้นส่วนซ่อมและเครื่องมือสำหรับการซ่อมบำรุงอากาศยาน ชิ้นส่วนซ่อมและบริหารภาคพื้น ให้กรมการขนส่งทหารบกเสนอความต้องการเพื่อขออนุมัติความต้องการและแผนจัดหาผ่านกรมส่งกำลังบำรุงทหารบกเพื่อพิจารณาดำเนินการ สิบเอ็ดจุดสาม กรมส่งกำลังบำรุงทหารบกตรวจสอบความต้องการตามข้อ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง และ สิบเอ็ดจุดสอง แล้วเสนอเรื่องให้สำนักงานปลัดบัญชีกองทัพบกพิจารณาความเหมาะสมด้านงบประมาณเพื่อนำมาประกอบการนำเรียนขออนุมัติแผนจัดหาตามขั้นตอน ทั้งนี้เมื่อได้รับการอนุมัติแผนจัดหาแล้วให้แจ้งกรมยุทธการทหารบก สำนักงานปลัดบัญชีกองทัพบก และกรมการเงินทหารบกทราบเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป สิบเอ็ดจุดสี่ หน่วยที่ดำเนินกรรมวิธีจัดหาตามข้อ สิบเอ็ดจุดสาม ให้แจ้งผลการดำเนินกรรมวิธีที่เป็นข้อยุติแล้วให้สำนักงานปลัดบัญชีกองทัพบกเพื่ออนุมัติการใช้เงินบูรณะทรัพย์สินต่อไป ข้อ สิบสอง การแก้ไขเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ความสิ้นเปลืองของอากาศยาน ให้กรมการขนส่งทหารบกรวบรวมเกณฑ์ความสิ้นเปลืองของอากาศยานตามข้อ แปด เสนอกองทัพบกผ่านกรมส่งกำลังบำรุงทหารบก ตรวจสอบความถูกต้องก่อนแล้วเสนอสำนักงานปลัดบัญชีกองทัพบกเพื่อเห็นชอบการเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ความสิ้นเปลืองของอากาศยานของกองทัพบก ข้อ สิบสาม ให้ปลัดบัญชีทหารบกมีอำนาจอนุมัติการใช้เงินบูรณะทรัพย์สินในบัญชีเงินฝากเพื่อบูรณะทรัพย์สินค่าบำรุงรักษาและค่าใช้จ่ายอื่นๆในการขอใช้อากาศยานที่กรมบัญชีกลางรหัสหน่วยงาน ศูนย์สองศูนย์สองหนึ่ง รหัสบัญชีย่อย เจ็ดศูนย์สอง และแก้ไขเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ความสิ้นเปลืองของอากาศยานตามระเบียบนี้ให้มีความทันสมัย ข้อ สิบสี่ ให้ปลัดบัญชีทหารบกรักษาการให้เป็นไปตามระเบียบนี้ ประกาศณวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด พลเอกเฉลิมชัย สิทธิศาสตร์ ผู้บัญชาการทหารบก พนกเกณฑ์ความสิ้นเปลืองของอากาศยานแบบต่างๆของกองทัพบก ประกอบระเบียบกองทัพบกว่าด้วยการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับอากาศยานสำหรับหน่วยนอกกองทัพบก พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แบบอากาศยาน ฮทหนึ่ง ค่าซ่อมบำรุง สองหมื่น สี่พันแปดร้อยหกสิบห้า บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สามร้อยแปดสิบสี่ ลิตรต่อชั่วโมง ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮท สองหนึ่งสอง ค่าซ่อมบำรุง สองหมื่นห้าพันแปดร้อยแปดสิบหก บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮท สองศูนย์หก ค่าซ่อมบำรุง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลือง หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮท หกศูนย์ เอ็ม ค่าซ่อมบำรุง หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยยี่สิบสาม บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แปดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮท หกศูนย์ แอล ค่าซ่อมบำรุง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสามสิบห้า บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง หกร้อย ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮท หนึ่งสามเก้า ค่าซ่อมบำรุง สองหมื่นห้าพันสามร้อยสิบสี่ บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง หกร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮท สิบเจ็ด ค่าซ่อมบำรุง หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แปดร้อยสามสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮท เจ็ดสอง ค่าซ่อมบำรุง สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบห้า บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สามร้อยแปดสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮท หนึ่งสี่เก้า ค่าซ่อมบำรุง สามหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเอ็ดบาทจุดเจ็ดสิบสตางค์ ต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เจ็ดร้อย ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮท หนึ่งสี่ห้า ค่าซ่อมบำรุง สองหมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบห้า บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สี่ร้อยสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮจ หนึ่ง ค่าซ่อมบำรุง สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยแปดสิบ บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์ คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮลวอว ห้าห้าศูนย์ ค่าซ่อมบำรุง หนึ่งหมื่ มื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สองร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ฮฝ สี่แปดศูนย์ ค่าซ่อมบำรุง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง หนึ่งร้อยสามสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน บล สองเก้าห้า ค่าซ่อมบำรุง ห้าหมื่นเจ็ดพันสิบเก้า บาทจุดสิบสี่ สตางค์ เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง เจ็ดร้อยหกสิบสอง ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน บล สองหนึ่งสอง ค่าซ่อมบำรุง สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สี่ร้อยสามสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน บท สี่หนึ่ง ค่าซ่อมบำรุง สามหมื่นห้าพันเก้าร้อยเอ็ด บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง หกร้อย ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน บท สองร้อย ค่าซ่อมบำรุง สองหมื่นสองพันห้าร้อยหกสิบแปด บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สี่ร้อยห้าสิบ ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน บท หนึ่งสามห้า ค่าซ่อมบำรุง สี่หมื่นห้าพันสองร้อยสามสิบ บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ด ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน บท สิบเจ็ด ค่าซ่อมบำรุง หกพันสองร้อยยี่สิบ บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง หกสิบเอ็ด ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน บฟ สี่หนึ่ง ค่าซ่อมบำรุง สี่พันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง สี่สิบเก้า ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ แบบอากาศยาน ยู เอ วี ค่าซ่อมบำรุง หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทต่อชั่วโมงบิน เกณฑ์ความสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง ยี่สิบห้า ลิตรต่อชั่วโมงบิน ค่าน้ำมันอุปกรณ์ตามส่วนสัมพันธ์คิด ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาเชื้อเพลิงที่ใช้ หมายเหตุน้ำมันเชื้อเพลิงใช้ราคากลางของพระธิการทหารบกปี หกสิบ ถึง หกสิบเอ็ด เจ พี แปด ลิตรละ สามสิบ บาท ออกเทน หนึ่งร้อย แอล แอล ลิตรละ ห้าสิบเอ็ด บาท เบนซิน เก้าสิบห้า ลิตรละ สี่สิบเอ็ด บาท เพื่อพลางข้อมูลเทียบเคียงกับรุ่นของอากาศยานที่ใกล้เคียงกัน อยู่ระหว่างการขอรับข้อมูลจากบริษัทผู้ผลิตอากาศยาน